ปลอดภัย100%หากไม่กระเด็นหรือโดนระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างขอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา เรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับขบวน 75เฮ้ย มันไม่ใช่ 75 นะครับ มันรถสินค้า ขบวนตอง 5 นะครับ ได้ฮิตาชินะครับ ไปแล้วครับขบวนตอง 5 ฮิตาชิ 4511 นะครับ โอ้ตั้งแต่ที่ผมถ่ายมานี่ไม่เคยเห็นพี่ฮิตาชิทำรถสินค้าเลยนะครับ ขณะนี้ 75 ยังไม่มาเลยนะครับเพราะตอนนี้ 75 นี่ช้า100 กว่านาทีนะครับ ตอนนี้ที่ขบวนตอง 5 ผ่านนี้ก็เวลานี้ก็น่าจะประมาณ 6:30 แล้วนะครับ 6 โมงเย็น เกือบมาไม่ทันนะครับเกือบวิ่งมาไม่ทัน เดี๋ยวรอ 75 นะครับอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยว 75 เขา เดี๋ยว 75 จะตามหลังตอง 5 ไปเลยนะครับ มานะครับ ขบวน 75 นะครับ วันนี้ช้า 113 นาทีนะครับ กำลังจะผ่าน จุดตัดเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ อยู่ อันนี้นะครับอยู่ ตำบลกุดสะนะครับอยู่ที่ ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นตรงอันนี้นะครับเนี่ยแถวแถวดงไร่นะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ตอนนี้ 18:57 น.แล้วนะครับ นี้ รถกำลังมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดภาพก่อนนะครับ ครับมาแล้วนะครับ 75 นะครับ ตอนนี้ 18 นาฬิกา 59 นาทีแล้วนะครับ จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้ว มาแล้วครับ นู่นน่ะ มาละ เห็นแสงไฟมาแล้วนะครับ ครับผม ครับ มืดมากเลยนะครับ ถ้ามันไม่สวยก็ขออภัยนะครับ รถช้า 113 นาทีนะครับ ตอนนี้ 19 นาฬิกา 1 นาทีนะครับ มาละ ไม่เคยเห็น 75 มาค่ำขนาดนี้เลยนะครับ ที่จริงป่านนี้ถึงหนองคายแล้วนะครับ มานู่นละ เสียงหวีดมาแล้วครับ ได้ยินอยู่ เสียงเครื่องกั้นตรงนี้เสียงดังอยู่นะครับ ผมนี่คือมาละ อ้าว ไฟค้างเหรอ โอเคครับ มานู่นแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ขบวน 75 เจอกันคลิปหน้านะครับ